The Moon Witchery สวัสดีนะคะ วันนี้เนาะคลิป random นะคะ หัวข้อก็คือ เขามาส่องคุณไหมนะคะ แอบส่องคุณเปล่าในสื่อสารโซเชียล ช่องทางอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีอะค่ะ แล้วเขาส่องแล้วเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงนะคะ อาจจะเป็นคนที่ คนเก่านะคะ คนคุยคนเก่าสามีเก่าภรรยาเก่าใครก็ได้นะคะ ที่คุณนึกถึงเนาะ เขามาส่องคุณไหม หรือว่ายังคุยกันอยู่ยังคบกันอยู่ก็ได้ หรือว่าไม่ได้คุยก็ได้นะคะ ใครก็ได้เนาะ จะมาดูซิว่าเขาแอบส่องคุณไหมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าแล้วเขาส่องแล้วเขารู้สึกยังไงนะคะ เนาะ ก็จะเปิดไพ่ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ลัคนาราศีก่อนนะคะ ตัวเลข ที่อาจจะเกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขา เลขที่บ้าน เลขที่รถ เลขที่ห้อง วันเกิดอะไรเงี้ยนะ ขอสัก4ใบนะคะ ดิมขอ คำใบ้นะคะ ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะคำใบ้ของคุณหรือของเขา4ใบค่ะ ลัคนาราศีเนาะ ลีโอค่ะ ไม่เอาอันนี้ดีกว่าเนาะ ขออันใหม่ ลีโอนะคะ ราศีสิงห์เนาะ หรือเดือนสิงหาคมก็ได้นะคะ คนที่เกิดที่23 กรกฎาคมถึง 23 สิงหาคมนะคะ หรือคนเกิดวันที่ 5 นะคะ หรือเดือนพฤษภาคมก็ได้นะคะ หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับเลข 5 นะคะ วันที่ 5 เดือนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ หรือเดือนมิถุนายน หรือคนที่เกิดวันที่ 6 หรือเลขอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเลข 6 นะคะ คนที่เกิดเดือนพฤษภาคมราศีลัคนาพฤษภนะคะ คนที่เกิดวันที่ 21 เมษายนถึง 20 พฤษภาคมนะคะ หรือคนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์หรือเลข 2 นะคะ คนที่เกิดวันที่ 3 นะคะ หรือเดือนมีนาคมหรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเลข 3 นะคะ เดือนพฤษภก็พฤษภาก็ เด่นเหมือนกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคำใบ้ต่อไปนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนาะ สัก4ใบเหมือนกันนะคะ ที่อาจจะเกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ขอคำใบ้4ใบค่ะ ให้กับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ 4ใบเนาะ อาจจะตรง 70-80% ก็ได้นะ ถ้าไม่ตรงก็ลองฟังเนื้อหาก่อนเผื่อจะตรงนะคะ โอเค อสังหาริมทรัพย์ของขวัญแล้วก็เชี่ยวชาญนะคะ คืออิ่มรู้สึกว่า ดูกล้องสิว่าเห็นเปล่า โอเค อิ่มรู้สึกว่า คุณ นะคะ เป็นนักธุรกิจ คุณหรือเขาอาจจะเป็นนักธุรกิจนะคะ ทำงานพวกอสังหาริมทรัพย์ นะคะ ซื้อบ้านขายบ้าน ซื้อที่ดินขายที่ดิน อะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองอะค่ะ หรือว่าคุณกับเขาเพิ่งจะย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกันก็ได้ หรือว่าเคยย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกันก็ได้ ซื้อบ้านซื้อของชิ้นใหญ่ๆร่วมกัน ซื้อรถซื้อบ้านซื้อ ของอะไรก็ได้ค่ะที่มันชิ้นใหญ่ๆ อพาร์ตเมนต์คอนโดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรือว่า มีความคิดที่จะย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกัน ก็ได้เหมือนกัน นะคะ เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองอสังหาริมทรัพย์นะคะ เป็นนายหน้าก็ได้นะ ทำงานกับพวกนายหน้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ของขวัญนะคะ คุณอาจจะเพิ่งได้ของขวัญมา หรือเขาเพิ่งให้ของขวัญคุณ คุณเพิ่งให้ของขวัญเขา หรือว่าคุณอาจเพิ่งได้รับของขวัญจากใครสักคนหนึ่ง หรือใคร คุณไปให้ของขวัญใครหรือเปล่าก็ได้นะคะ หรือว่าแบ่งปัน มีการแบ่งปันหยิบยื่นอะไรให้กันและกันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าให้ใครก็ได้เนาะ คุณอาจจะเกิดวันเกิดคุณอาจจะเพิ่งผ่านไป หรือ คุณกำลังจะจัด งานวันเกิดแล้วมีคนเอาของขวัญมาให้ก็ได้ หรือว่าคุณเพิ่งจะได้รับ สิ่งของที่มีมูลค่าก็ได้เหมือนกันนะคะ คุณหรือเขาเนี่ยอาจจะทำงานเกี่ยวกับ เชฟนะคะ เป็นพ่อครัว หรือว่าทำอาหารเก่ง หรือชอบทำอาหารนะคะ ก็ได้เหมือนกันเนาะ ทำงาน เกี่ยวกับการทำอาหารอะไรพวกเนี้ยเนาะ ชื่นชอบการทำอาหารก็ได้เหมือนกัน อะไรที่เกี่ยวกับพ่อครัวแม่ครัวการทำอาหารนะคะ เนาะ แล้วก็ผลผลิตนะคะ คุณอาจจะไปลงทุนอะไรไว้ แล้วได้ผลลัพธ์ตอบแทนมาค่อนข้างดี ไม่ว่าจะ ลงทุนเก็งกำไร หุ้น นะคะ หรือว่ามีฟาร์มเป็นของตัวเอง ปลูกผลไม้ ปลูกผัก และได้ผลลัพธ์ดีอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ได้เหมือนกัน เพิ่งได้กำไรมา อิมคิดว่าเนาะ หรือคุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับพวก เป็น คนเก็บผลไม้ผักหรือเป็นเจ้าของฟาร์มอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เนาะ คำใบ้ก็มีเลข7 36 1 25 52 63นะคะเลข1นะคะเดือนกรกฎามิถุนามีนา มกราพฤษภากุมภานะคะ อันนี้2กับ5รวมกันก็ได้7เหมือนกันนี่ก็ได้7นะคะ โอเคก็จะประมาณนี้คำใบ้เนาะ เดี๋ยวเราไปดู เนื้อเรื่องกันเลยนะคะว่าเขาส่องคุณทำไม เขาส่องคุณหรือเปล่าเขาส่องคุณทำไม แล้วเขารู้สึกยังไงถ้าเขาส่องนะคะ ทางโซเชียลตรงสื่อช่องทางไหนก็ได้นะคะโอเคเดี๋ยวอิมขอดู ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาก่อนตอนนี้นะคะคุณรู้สึกยังไงกับเขาคนที่คุณนึกถึงตอนนี้นะคะอิมขอ3ใบเนาะคุณรู้สึกยังไงกับเขาตอนนี้คนที่คุณนึกถึงขอ3ใบค่ะ2ดาบ The Tower ค่ะ Page of Pentacles เนาะใต้สำรับเป็น5ถ้วย คุณรู้สึกแย่มากเลยเนาะ ทะเลาะกันไปหรือเปล่านะคะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ สับสนลังเลไม่รู้จะเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะมี The Tower ด้วย The Tower คืออะไรเนาะ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนรักเป็นครอบครัวกันแล้วด้วยนะคะในบางคนเนาะ อาจจะทะเลาะกัน นะคะแล้วตอนนี้คุณก็เกิดสภาวะเหมือนแบบความสับสนสองดาบคืออะไร ความสัมพันธ์มันอาจจะจบเป็นคนเก่าแล้วด้วยหรือเปล่านะคะเนี่ยทำไมถึงมีครอบครัวขึ้นมา2อันเลยอ่ะ10เหรียญกับ10ถ้วย คุณรู้สึกยังไงกับเขาคุณรู้สึกถึงความมั่นคงที่มีให้เขาคุณกับเขา คุณรู้สึก ยังไงกับเขาใช่ไหมคุณยังรักเขาอยู่เลยนะคะ ถึงแม้ความสัมพันธ์มันอาจจะจบไปแล้วอะแต่คุณก็ยังรักเขาอยู่อยากกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ยังรู้สึกมั่นคงอยู่เลยนะคะแต่ตอนนี้คุณอาจจะนิ่งๆแบบไม่ทำอะไรอะนะสับสนมากๆตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาไงดี มันจบไปแล้วแต่ว่าก็ยังอยากที่จะยังรักอยู่ เนาะ Page of Pentacles คืออะไร อยากกลับมาปรับความเข้าใจอยากขอคืนดีกับเขาคุณยังรักเขายังต้องการเขาอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ส่วนใหญ่ คนที่มาดูคลิปนี้น่าจะจบแล้วนะคะแต่ว่ายังอยากที่จะกลับไปเริ่มใหม่ นะคะ ถ้าสำหรับเป็น5ถ้วยใช่ไหมก็คือก็ยังรู้สึกเสียใจรู้สึกผิดหวังกับเรื่องราวที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตนะคะ แต่มันก็ยังลืมไม่ได้ยังทำใจไม่ได้อะยังเศร้าเสียใจอยู่เลยแต่ก็ไม่อยากตัดเขาไปนะคะ ยังรู้สึกต้องการยังรู้สึก ต้องการอยู่มากๆเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณรู้สึกกับเขาตอนนี้แล้วมาดูซิว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้นะคะ เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้คะเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ตอนนี้คะขอ3ใบเนาะ เขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้คะ โอ้ยได้เหมือนกันเลย Page of Pentacles <laughs> ได้สำรับเป็นสองถ้วย เขายังรู้สึกต้องการคุณอยู่เลยนะ เขารู้สึกเศร้านะ เศร้าแล้วเหมือนแบบไม่เป็นที่ต้องการอะ โดดเดี่ยวเดียวดายไม่เป็นที่ต้องการ รู้สึกว่าแบบ ทำไมคุณกับเขาต้องทะเลาะกันตลอดเวลา ต้องขัดแย้ง ต้องเอาชนะกัน ทั้งๆที่ก็แบบยังอยากไปต่อ ทั้งๆที่ก็รู้สึกแบบ เขาก็ยังรู้สึกมั่นคงกับคุณอยู่อะ อยากไปต่อนะ ยังรักอยู่นะคะ ใต้สำรับเป็น2ถ้วยเนาะ เขายังรักคุณอยู่นะคะ แต่เขาแบบ เขารู้สึกขัดแย้งอะกับคุณอะไม่เข้าใจคุณอะแบบ ไม่เข้าใจทำไมถึงเป็นแบบนี้อะทำไมคุณถึงเป็นแบบนี้ คือแบบทำไม ต้องเอาชนะกัน ต้องไฟท์กัน ทำไมคุณถึงไม่เข้าใจเขา ทำไมคุณถึงไม่เข้าใจอะไม่เข้าใจเขา ไม่ต้องการเขา ไม่รู้หรอว่าเขารู้สึกยังไงอะไรเงี้ย ประมาณ <laughs> อิ่มรู้สึกประมาณนั้นนะคะ ว่าเขาเสียใจ แล้วก็ แต่เขาก็ยังรักคุณอยู่ โอเค แล้วมาดูซิว่า เขาส่องคุณทำไม อิ่มว่าคุณกับเขาไม่ยอมคุยกันนั่นแหละ มันก็เลยเหมือนแบบไม่เข้าใจกันนะคะ โอเค มาดูซิว่าเขาส่องคุณไหมก่อนเนาะ เขาแอบส่องคุณไหมนะคะ ในสื่อโซเชียลมีเดียทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นช่อง ฟ้าช่องเขียวช่อง อะไรก็แล้วแต่ ต๊อกต๊อก นะคะ ทุกช่องทางเลยเนาะ เขาส่องโซเชียลคุณไหมนะคะ เขาส่องเขาคนนั้นที่คุณนึกถึงเขาส่องโซเชียลคุณไหมเนาะ อิมขอ3ใบนะคะ เขาส่องโซเชียลคุณไหม ส่องนะ มองแล้วก็เศร้า <laughs> ใต้สำรับเป็น Queen of Cup นะคะ ดิมขอขยายส่องอะส่องมากเลยส่องแล้วไม่ได้รู้สึกดีนะคะ ขอขยาย6ดาบหน่อย เขาคนนั้นที่คุณนึกถึงเนี่ยเขาส่องโซเชียลคุณไหมนะคะ6ดาบคืออะไร The Fool นะคะ The Fool คืออะไรคะ ขอหนึ่งใบกับ The Fool เขาคนนั้นส่องโซเชียลคุณไหม The Fool คืออะไรคะ ขอหนึ่งใบ เขาคนนั้นส่องโซเชียลคุณไหม The Fool Queen of Swords นะคะ Queen of Swords คืออะไร ขอหนึ่งใบ เขาคนนั้นส่องโซเชียลคุณไหม Queen of Swords คืออะไร สองเหรียญ เขาส่องนะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบ เสียใจอ่ะ อยากกลับไปหา แต่ดูเหมือนคุณอยู่ได้หรือเปล่า โดยที่ไม่มีเขาอะไรเงี้ย เหมือนคุณตัดสินใจเด็ดขาดไปแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วถ้าเขากลับมา เขาจะกลับมาได้ไหม สองเหรียญคืออะไร เพราะว่า <laughs> ห้าไม้ใหม่แล้ว เขาส่องแหละนะ เขาส่องแล้วเขาก็รู้สึกเหมือนแบบมีอารมณ์ขัดแย้งแบบ ถ้าเขาอยากจะกลับไปหาคุณ เขาจะกลับไปได้ไหมอ่ะ เขาพยายามไม่สนใจคุณนะ <laughs> แต่เขาก็แบบรู้สึกแบบต้องการคุณอยู่ดี ยังรู้สึกมั่นคงกับคุณอยู่เลยนะคะ พยายามปล่อยวางไม่สนใจคุณอ่ะ แต่ก็ยังรู้สึก ยังต้องการยังหนักแน่น ยังต้องการคุณอยู่เลยนะคะ แล้วเขาก็เสียใจ รู้สึกแย่ พยายามไม่สนใจนะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่มีอีโก้ด้วยหนักมากๆ อีโก้หนัก พอๆกันกับคุณอะ พยายามไม่สนใจ พยายามปลง พยายามปล่อย แต่เขาก็แบบเหมือนมีความคิดแบบเนี้ย เหมือนสองดาบตอนแรกที่เข้ามาเนาะ สับสนอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะเขาก็เห็นคุณว่าแบบไม่สนใจ คุณจะทำอะไรก็เรื่องของคุณอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูซิว่า คืออิ่มก็บอกไปแล้วเนาะว่าเขารู้สึกยังไงเนาะ แต่เดี๋ยวขอมาดูอีกทีนึง แล้วเขาจะทำอะไรไหมนะ ในเมื่อเขาส่องโซเชียลคุณแล้วเนี่ย แล้วเขาจะ take action เขาจะทำอะไรไหมนะคะ อิ่มขอ5ใบเนาะ เขาส่องโซเชียลคุณแล้วเนี่ย แล้วเขา จะทำอะไรไหม จะ take action เขาคิดยังไง จะทำยังไงกับคุณต่อไปนะคะ ขอ5ใบเนาะ เขาจะทำยังไงกับคุณต่อไป เขาส่งโซเชียลแล้ว ใต้สำรับเป็น High Priestess นะคะ คืออิ่มรู้สึกว่าเขา ก็ยังรักคุณอยู่นะคะ ยังชอบคุณอยู่ เขาส่องแล้วเขาก็รู้สึกว่า ทำไมเขาถึงยังรักคุณอยู่นะ อยากไปหาคุณมากเลย คุณมีเสน่ห์เอาใจเขา ดึงดูดเขา เขาต้องการคุณ เขาอยากไปหาคุณ เขาชอบคุณ เขารักคุณนะคะ แต่เขาก็รู้สึกถึงความสับสนและไม่ชัดเจน ไม่แน่ใจในตัวเอง ตัดสินใจไม่ได้นะคะ คุณอาจจะปิดกั้นเขาด้วยเนาะ คือเขาแอบส่องคุณหนักมาก <laughs> เก้าไม้นะคะ เหมือนเขาดูอยู่ไกลๆ รอดูท่าทีคุณอยู่ว่าแบบจะเข้าไปหา เมื่อไหร่ดี 6เหรียญ <laughs> 6เหรียญกับอัศวินถือถ้วยนะคะ จะเข้าไปหาเมื่อไหร่ดี ดูลาดราวอยู่นะคะ เดี๋ยวเขาจะเข้าหาคุณอย่างคิดว่านะคะ 6เหรียญเนาะ หกเหรียญได้มาได้ Death Death and Rebirth ก็คือ จะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ Death คืออะไรคะ นะ10ดาบ เพราะว่ามันเจ็บปวดมากเลยตอนเนี้ย คุณนิ่งกับเขามากสินะ คุณดูนิ่งกับเขามาก เขาเลยเจ็บปวดเสียใจนะคะ Queen of Pentacles นะ เนี่ยคุณคือ The Empress ของเขานะคะ เขาไม่สามารถที่จะตัดขาดคุณได้หรอก จริงๆ เขาตัดขาดจากคุณไม่ได้หรอกนะคะ นี่ดูกล้องสิว่ามันเห็นเห็นอยู่นะ เขาตัดขาดคุณไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาหาคุณมาหยิบยื่นข้อเสนออะไรให้กับคุณเนี่ยแหละ หรือว่าเข้ามามอบ ของมาเปย์คุณ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเขาจะวางแผนเข้ามาคุยกับคุณนะคะ ความสับสนนะคะสองดาบกับ High Priestess เนี่ยอาจจะเป็นความรู้สึกไม่ชัดเจนในตัวเอง ยังสับสน ไม่แน่ใจตัดสินใจไม่ได้ ขึ้นขึ้นลงลงอะค่ะ อารมณ์นะคะ แต่คุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาเนาะ คุณดูนิ่งอะเขาเลยเจ็บปวด คุณไม่ทำอะไรจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาจะวางแผนกลับเข้ามาคุยกับคุณแน่นอนนะคะ เขายังรักคุณอยู่มากนะคะ เนี่ยแหละคือ action ของเขา เดี๋ยวเขาคือต้องให้เวลาเขาหน่อยนะคะ เขารู้สึกรักคุณอยู่แล้ว คุณคือคนดีที่สุดของเขานะคะ แต่คือเหมือนเขา ไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงตอนนี้ เหมือนเขาก็มองดูคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือปัญหาที่มีเขาควรจะแก้ยังไงอะ นะ เดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาแน่นอนนะคะ โอเค นะ ก็จะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า ไพ่อยากแนะนำอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ <laughs> ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรกับคุณ อิมขอ4ใบเนาะ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรกับคุณคะ ขอ4ใบ โอเคค่ะ เดี๋ยวมันจะมีโอกาสนะคะ เข้ามาเนาะ ให้คุณ นะคะ เห็นชัดไหมเนี่ย โอ้ต้องกด ล็อก เดี๋ยวมันจะมีโอกาสดีๆนะคะ เข้ามาให้กับคุณนะคะ อาจจะเป็นโอกาสที่คุณได้กลับเข้าไปหาเขานั่นแหละ ก็ต้องรอดูนะคะว่าเมื่อไหร่เนาะ ถ้าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าองค์เทพที่คุณบูชานับถือนะคะ ลองสวดมนต์ขอพร ลองถามเพื่อแบบ ชี้ให้ท่านชี้นำคุณก็ได้เนาะ แล้วก็คิด แต่เรื่องพลังงานบวกๆนะคะ อย่าไปคิดลบเนาะ ดึงดูดพลังงานบวกๆเข้าไว้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีกับตัวคุณนะคะ แล้วก็ไพ่อีกอันนึงก็คือ take action เห็นไหม เดี๋ยวเขาจะ take action มาแน่นอน รอได้เลย นอนรอ โอเค เดี๋ยวมาดูอีกสำรับหนึ่งนะคะ ขออีก4ใบเนาะ ถ้าอยากบอกอยากแนะนำอะไรกับคุณคะ ในคลิปนี้เนาะ ถ้าอยากบอกอยากแนะนำอะไรกับคุณ อิมขอ4ใบ Getting to know each other เนี่ย past life relationship นะคะ เขาอาจจะเป็นคนในอดีตชาติของคุณก็ได้ เนี่ย let your friend help you นะคะ โอเค ไพ่ใบแรกนะ getting to know each other นะคะ ก็คือ ให้รู้จักกันมากๆกว่านี้หน่อยนะคะ คุณอาจจะรู้จักเขาไม่มากพอ หมายถึงนิสัยใจคอการกระทำอะไรเงี้ย คุณอาจจะ ไม่รู้จักเขามากพอ เขาก็อาจจะไม่รู้จักคุณมากพอนะคะ ถ้าให้ทำความรู้จักกันมากขึ้นกว่านี้ คุยกันมากขึ้นกว่านี้นะคะ ให้เรียนรู้กันมากขึ้นกว่านี้นะคะ past life relationship นะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นอดีตชาติของกันและกัน แล้วก็รู้จักกันมาตั้งแต่ในอดีตแล้วก็เป็นไปได้นะคะ ปัจจุบันถึงได้มาพบมาเจอกันนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิตเนาะ ความเชื่อด้วยนะคะ ให้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันคุ้มค่าที่จะรอเนาะ is at work in your love life นะคะ มันคุ้มค่าที่จะรอนะคะ ความรักของคุณในชีวิตของคุณนะคะ มันคุ้มค่านะคะ ถ้าคุณรอมันก็อาจจะประสบความสำเร็จนะคะ มันเป็นช่วงเวลาค่ะ ให้เวลามันทำงานของมันเองนะคะ ประมาณนั้นเนาะ โอเค let your friend help you นะคะ มันก็เหมือนกับ คล้ายๆกับ ask your angel นะคะ ก็คือ คุณอาจจะไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนก็ได้นะคะ ให้ช่วยเหลือ support คุณนะคะ ในการ <laughs> take action ครั้งนี้นะคะ ที่คุณจะเข้าไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณกับเขารู้จักกันมาก่อนแน่นอนนะคะเนี่ยในอดีตใต้สำรับก็เป็นนะคะ อันนี้ใต้สำรับก็คือ you are ready นะคะ คุณพร้อมแล้วแหละนะ อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบคนในอดีตนะคะ Someone from your past นะคะ ก็คือเขาจะกลับมาอย่างแน่นอนนะ คนในอดีตนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้อความจากเขานะคะ คนที่ส่องคุณนะ <laughs> คนที่ส่องคุณนะคะ เขาอยากพูดอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ อิมขอ10ใบเนาะ เลือกแต่คำที่แบบน่าจะเป็นของเขาแหละนะ หรือว่าอาจจะเป็น ข้อความของคุณก็ได้เนาะ มันอาจจะสลับกันเนาะ แต่อิมพูดว่าข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ เขาอยากพูดอยากบอกอะไรกับคุณคะ อิมขอ10ใบ ฉันหวาดวิตก ก็น่าจะหวาดวิตกอยู่หรอก I never forget นะคะ ฉันไม่เคยลืมอดีตนะคะ ฉันรู้สึกหลงทางนะคะ ฉันรู้สึกหม่นหมองนะคะ แล้วก็ฉันอยากกลับมาขอคืนดี เห็นไหม อยากกลับมาแน่นอน ฉันยังไม่มั่นคงนะคะ ฉันเงียบไว้แบบนี้ดีกว่า น้อยใจไปอีก ฉันซ่อนความลับไว้นะคะ ฉันมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบนะคะ อีกใบหนึ่งเนาะ ฉันไม่เคยรู้สึกถูกรักเลย ขี้งอนขี้น้อยใจใต้สำรับฉันกลัวที่จะเสี่ยงนะคะ โอเค นี่ก็คือคลิป random ประจำวันนี้นะคะ เขาส่องคุณไหมแล้วเขาส่องแล้วรู้สึกยังไงนะคะ โอเค ถ้าโดนใจถูกใจนะคะ อยากน้อมรับพลังงานดีๆไปก็กดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์พิมพ์น้อมรับพลังงานไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ